สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่
เรียกตัว
Thai living Guam USA ค่ะ วันนี้เยมลีพาทุกคนมาทำบุญหาแม่เยมลีนะคะ ทุกคน ตอนนี้พระท่านก็สวดเสร็จแล้วก็เหลือแต่ ฉันอาหารเนาะ ฉันภัตตาหาร
เฮ็ดแบบกองทัพที่เฮา
โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เยมลีจะมาดูพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะคะ
ยังไม่พอ
ว่างานทำบุญหาแม่เยมลีเป็นยังไงบ้างมาเปิดคลิปกันตรงนี้เลยค่ะ
อาหารมาถวายพระพุทธเจ้าเด้อระวังแต่ใจที่ไปที่มามันสิลงที่ทุกคนลงมาใส่กัน อาหารถวายพระพุทธเจ้า
ตอนนี้ก็ลำเลียงถวายอาหารพระคุณเจ้านะคะ ทุกคน ตอนอันนี้ก็คือพิธีตอนเช้า ทำบุญหาแม่เยมลิ อันนี้ก็จะมีผู้คนเข้ามา บ้านเยมลิเขาเรียกโฮมบุญ หรือแบบว่าคนในหมู่บ้านเขาก็จะมาช่วยกันแบบว่าอะไรเรียกอะไรภาษาไทยเรียกไม่ถูก เนี่ยอันนี้คือพิธีตอนเช้าค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของแม่ขาวนะคะที่บ้านอย่างนี้เขาเรียกแม่ชีหรือแม่ขาว ประจำหมู่บ้าน มาสวดเปิดงาน อันนี้ก็จะเป็นที่เวลาเขามาโฮมบุญหรือมาอะไรก็จะมีกรรมการหมู่บ้านนะคะทุกคนมาลงชื่อ ว่าใครมาโฮมบุญภาษาไทยไม่รู้ <laughs> ภาษาไทยไม่รู้ว่าเรียกอะไรเขาเรียกโฮมบุญ นี่เขาก็จะเอาเงินใส่ไว้ตรงนี้ แล้วก็จะมีคณะกรรมการหรือผู้ใหญ่บ้านมาลงชื่อไว้ว่าใคร มาบริจาคเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็จะมีแบบว่า อันนี้คือข้าวสาร นี่คือข้าวสารนะคะ ทุกคนเขาก็จะมีข้าวสารแล้วก็มีดอกไม้แล้วก็มีเงินมาร่วมบริจาคทำบุญเนาะร่วมบริจาคทำบุญแล้วกันเนาะพูดแบบนี้ก็แล้วกัน นี่ค่ะ อันนี้คือกองบุญเขาเรียกกองบุญนะคะ ทุกคนตรงนี้ อันนี้เขาเรียกกองบุญ กองบุญของแม่ยายของเยมลีนะคะ นี่เลย
นะโมพร้อมกัน นะโม
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิโลหนาถัง
อภิปูชยามะ
ปิปูชยามะ
อิมัง
อิมัง
สุปะ
สุปะ
พยัญชนะ
พยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โอทนัง
โอทนัง
อุทกัง
อุทกัง
วะลัง
วะลัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชา
ขอบูชา
ซึ่งโภชนะ
ซึ่งโภชนะ
แห่งข้าวสาลี
แห่งข้าวสาลี
อันพร้อมด้วยแจงกับ
อันพร้อมด้วยแจงกับ
และน้ำอันประเสริฐ
และน้ำอันประเสริฐ
แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
สาธุ เอาวางลงไป อิมานิ
อิมานิ
มะยัง ภันเต
มะยัง ภันเต
นาคตาคัปปานิ
นาคตาคัปปานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชะยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มะยัง ภันเต
มะยัง ภันเต
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยจตุปัจจัย
พร้อมด้วยจตุปัจจัย
บริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติ
และญาติ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้วนั้น
ที่ล่วงลับไปแล้วนั้น
มีคุณแม่ลุน
มีคุณแม่ลุน
ผงไธสง
ผงไธสง
พ่อบุญ
พ่อบุญ
ผงไธสง
ผงไธสง
หากดวงวิญญาณ
หากดวงวิญญาณ
ของท่านทั้งสอง
ของท่านทั้งสอง
ที่กล่าวมาแล้วนั้น
ที่กล่าวมาแล้วนั้น
ไปตกทุกข์
ไปตกทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าไปถึงที่สุด
ขอให้ถึงที่สุด
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป
ด้วยกุศลทานมัย
ด้วยกุศลทานมัย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ทำอยู่ในวันนี้
ทำอยู่ในวันนี้
เวลานี้
เวลานี้
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
โก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะยัง นิทัสสิโต เปตานะปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะติ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
สัพพะ
เป็นคนแก่ คนหาจึงเป็นคน เป็นยากลำบาก ตายไม่ ยากลำบากตน ให้ใจ ไม่กังวลอยู่ด้วยลูก ยังนอนให้เต็มตาพอ ลูกร้องก็ต้องลูกพ่อลูกร้องก็ต้องลูกทางโอเต่าเพื่อ คุณทานให้เท่าทานเพื่อ คุณทานให้เท่าทานเป็น อาเพ เทวดา พระผู้ข้า ขอวิงวอน
ให้ใส่มือให้อีแม่เฮานะครับ เพื่อสิไปซื้อ บ่ให้ซื้อเลขเด้อ ให้ไปซื้ออยู่ซื้อกินนะครับ ซื้อขนมนมเนยนะครับ เอา มา น้องลงมา เฮ้ย ไปไหน ยังเข้าใจเนื้อแท้แค่ผิวเผิน ยังฆ่าบ้างกินบ้างอย่างเพลิดเพลิน ยังใช้เงินซื้อชีวิตอนิจจา ยังใช้เงินซื้อชีวิตอนิจจา
จ้ะ
เพราะเรากินเขากินผ้า เราเอามาขาย เราสบายแต่สัตว์โลกต้องขบขัน ท่องสัพเพสัตตามาทุกวัน เมตตากันโปรดอย่าฆ่าหรืออย่ากิน
พูดอะไรกัน
ครับ สำหรับพี่น้องนะครับ มาทำบุญ มาร่วมบุญร่วมทานนะครับ ขอความกรุณาจักหน่อยหนึ่ง บอกชื่อบอกเสียงลูกหลานแน่นะครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้แจกซอง บ่มีชื่อมีเสียง บ่ฮู้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ผู้เขียนบัญชีก็บ่ฮู้ว่ามาจากไส ชื่อจังใดแม่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ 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 เอาเจ๊
เนื่องจากเขาตั้งหลบฝนนะครับ ย่านฝนตก ในที่ของเขาที่นะครับ เขาก็ยังดอก ย่างมันเลยจะเห็นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีของฝากของต้อนแล้ว บ่แม่นว่าสิบ่ดูแลพี่น้องเนี่ยทำบุญ เพราะว่าสิเป็นของฝากของต้อนต่างๆ นะครับ เขาบ่ได้คิดตั้งใจกับลูกหลานผู้เป็นลูกหลานของคุณแม่นะครับ อย่างน้อยๆ ก็นั่งน้ำกินน้ำ กินน้ำกินหลังไปก่อนนะครับ พักผ่อนไปก่อนก็ไปพักนะครับ ทุกคนที่โอ้โห ทุกคนนะครับ ของบ้านแม่นี่ก็มีปัญหานะครับ เอาพระยาขาว
มันจะมีงานใดเกิดขึ้นนะครับ
ใช้ขนมให้พวกแม่ขาวกินนี่แหละ ขนมปัง
ญาติโยม
ขนมปังใส่ต้องทำไปก่อน เดี๋ยวได้ จะ
ขอบคุณ
อ๋อ
ที่
ใช้ขนมให้พี่น้อง
พี่น้อง เอามาเรื่องความรู้
ตอนนี้ก็จะเป็นตอนเที่ยง ก่อนจะเที่ยงนะคะทุกคน ตอนนี้ 11 โมงแล้ว ตอนนี้พระท่านมาฉันข้าวช่วงเที่ยง ช่วง 11 โมงเนาะ อันนี้คือรอบที่สองนะคะ เมื่อเช้านี้ผ่านไปแล้ว อันนี้คือรอบเที่ยง ฉันข้าวกลางวันเนาะ พระคุณท่านก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวยายมะลิจะให้ดูนะคะ ตอนนี้พระอาจารย์พระคุณท่านก็มาถึงที่นี่เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็จะมีแม่ขาว จะมีแม่ขาวมา มีคุณยาย มีคุณยายที่เป็นแม่ขาวประจำหมู่บ้านนะคะทุกคน จะมานั่ง
อยู่ไหนก็มาแม่น้องลูกเอ้ย ก็มา
แล้วก็จะเป็น
ได้เวลาแล้ว สิเอิ้นสิสั่งนั่นแม่ น้องลูกหลานก็มา บัดนี้มีเวลาเฮาสิเอิ้นนั่นแม่
ตอนนี้ก็เป็นเก็บที่เรียบร้อยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปนี่ ประเคนข้าวปลาอาหารถวายพระคุณท่านเลยนะคะ หรือว่าหลวงพ่อเนาะที่มาฉันอาหาร ตอนนี้เราก็ลำเลียงอาหารนะคะทุกคน ลำเลียงอาหาร ลำเลียงอาหารออกมาแล้ว
ไม่ยาก ไม่ยาก เพราะว่าเอาข้าวสารมาให้ว่าได้ไข่ออก ขอโทษเด้อ โอ้ย เดี๋ยวผม
ธัมมัง วันทามิ
เลนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
หะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะระวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สะระณั คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง
มา
เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติ
อยู่บนสวรรค์นะแม่ลุนนะ มารับความ มาส่วนบุญส่วนกุศลนะแม่นะ
สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
โอเคค่ะทุกคน นี่คือช่วงเช้าของการทำบุญตักบาตรให้แม่ลุนนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ตอนเช้าก็พระก็มาฉันข้าว แล้วก็พอช่วงสายๆก็มาฉันข้าวเพลอีกรอบหนึ่ง ช่วงสายพระก็จะมาฉัน แล้วก็จะจบพิธีของพระที่มาสวด ขั้นตอนต่อไปมาดูนะคะว่าจะเป็นยังไงประเพณีของบ้านยายมะลิที่แบบว่าทำบุญหาคนที่ตายแล้วว่าทำยังไงนะคะทุกคน โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ยายมะลิจะขอไว้แค่นี้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ ยายมะลิลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเนาะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายมะลิก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ